สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการจองคิวนะครับ เพื่อขอเข้ารับบริการการต่อใบอนุญาตขับขี่นะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน DLT นะครับผ่านระบบออนไลน์ได้เลยนะครับอันดับแรกท่านไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน DLT นะครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับหน้าตาของแอปนะครับ จากนั้นครับท่านก็กดลงทะเบียนนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยลงทะเบียนใช้งานนะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็กรอกเข้าไปตามที่ระบบบอกเลยนะครับ ซึ่งระบบเนี่ยหน้าตาก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลจนครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดยืนยันนะครับ เพื่อที่จะทำการลงทะเบียนได้เลยนะครับ ในหน้านี้ก็กดติ๊กยอมรับไปนะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนครับ และสำหรับคนที่เคยสมัครแล้วนะครับ หรือลงทะเบียนไว้แล้วเนี่ยก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ โดยการใส่บัตรประจำตัวประชาชนเข้าไปนะครับ พร้อมกับรหัสผ่านที่เราเคยตั้งเอาไว้นะครับ จากนั้นนะครับก็กดเข้าสู่ระบบครับ เมื่อเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ ก็จะพบนะครับกับสาขานะครับ หรือสำนักงานที่เราจะเข้ารับบริการนะครับ ก็เลือกได้เลยครับว่าขนส่งสาขาไหนนะครับนะตามจังหวัดที่ท่านอยู่นะครับ ก็เลือกได้ตามที่ท่านสะดวกได้เลยครับ เมื่อกดเลือกแล้วนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ความต้องการของเราครับว่าเราจะทำอะไรนะครับ งานขอใบอนุญาตนะครับ ก็ติ๊กที่ขอใบอนุญาตนะครับ ตรงนี้ก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราเป็นการขับรถยนต์นะครับ หรือรถประเภทอะไรนะครับ ก็เลือกประเภทให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นรถยนต์นะครับ เป็นการต่อใบอนุญาตขับขี่สำหรับข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็ให้เรากรอกนะครับ ในส่วนของ วันนะครับ เวลาที่ เรา หมดอายุนะครับ หรือบัตรใบขับขี่ของเราเนี่ยนะครับหมดอายุเมื่อไหร่นะครับ ก็กรอกเข้าไปนะครับนะหรือว่าหายก็สามารถติ๊กได้นะครับ จากนั้นครับก็ให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการต่อจาก 1 ปีเป็น 5 ปีนะครับ หรือ 5 ปีเป็น 5 ปีนะครับ หรือ 2 ปีเป็น 5 ปีก็แล้วแต่นะครับตอนนี้ไม่มี 1 ปีแล้วเนาะนะครับ ก็มีเป็น 2 ปีแล้วนะครับ เริ่มต้นนะครับ จากนั้นครับเมื่อกดถัดไปเนี่ยนะครับ ก็จะให้เราเลือกนะครับ ช่วงวันเวลาที่เราต้องการนะครับเข้ารับบริการตรงนี้นะครับ ถ้าเขียนว่าเต็มเนี่ยก็หมายความว่าวันนั้นเนี่ยมันเต็มแล้วนะครับ ท่านก็เลือกที่เป็นสีเขียวนะครับนะถือก็คือวันที่เราว่างนะครับ จากนั้นครับก็เลือกนะครับเข้าไปแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับ เมื่อกดยืนยันการจองคิวเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบนะครับ ข้อมูลการจองของเราได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านก็เข้าไปลองดูข้อมูลนะครับว่า มีการนัดหมายนะครับ วันที่เท่าไหร่เวลากี่โมงถึงกี่โมงนะครับนี่ฮะก็จะมี QR code ให้เราด้วยนะครับ ท่านก็ดูนะฮะวันที่ 1 อย่างผมวันที่ 1 เดือน8เนี่ยนะครับ ก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ประเภทอะไรนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็เบลอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็การเตรียมตัวนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับว่าก่อนไปต่อใบอนุญาตขับขี่เนี่ยต้องเตรียมอย่างไรบ้าง เอกสารต้องใช้มีอะไรบ้างนะครับ ก็ตรวจสอบได้ทั้งหมดเลยครับนี่ฮะ นะครับ ท่านก็ไปถึงเวลานะครับ ก่อนถึงเวลานัดหมายเนี่ยนะครับ สักครึ่งชั่วโมงนะครับ ประมาณ 10 ถึง 30 นาทีเห็นไหมฮะก่อนวันนัดหมายนะครับ ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับ บัตรประชาชนนะครับใบอนุญาตขับขี่ของเดิมนะครับ หรือเป็นใบรับรองแพทย์นะครับสำหรับการต่อใบอนุญาตขับขี่จาก 2 ปีเป็น 5 ปี หรือ 5 ปีเป็น 5 ปีก็ตามเนี่ยนะครับ ท่านจะต้องเข้ารับการอบรมนะครับจำนวน 2 ชั่วโมงก่อนนะครับ ซึ่งการอบรมเนี่ยก็สามารถอบรมได้ผ่านระบบออนไลน์เลยนะครับ ท่านก็ไปอบรมให้เรียบร้อยซะนะครับ ถึงจะไปต่อใบอนุญาตขับขี่ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งการอบรมวิธีการสมัครเข้าอบรม 2 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ท่านก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการจองคิวนะครับ เพื่อขอทำใบขับขี่ออนไลน์เนี่ยนะครับ ก็เสร็จสิ้น